ชุดนอนไม่ได้นอนชุดนอนไม่ได้นอนพอเห็นแล้วก็หายงอน ชุดนอนอย่างเนี้ยชุดนอนไม่ได้นอนโดนหอมไปหลายทีช็อกตายกันพอดี คืนนี้ไม่ได้นอน ชุดนอนไม่ได้นอนชุดนอนไม่ได้นอนพอเห็นแล้วก็หายงอน ชอบจังเลยชุดเนี้ยชุดนอนไม่ได้นอนโดนหอมไปหลายทีช็อกตายกันพอดี คืนนี้ไม่ได้นอนชัวร์เลย
สวัสดีครับชบาแก้ว โอ้โห ชุดนอนไม่ได้นอน เห็นน้องชบาแก้วกัดปากทีไรแล้วแม่ บอกได้คำเดียวว่า ตึงตึงมีเรื่องแล้ว
เอาใหญ่แล้ว
ท่านผู้ชมนะครับที่อยากเป็นกำลังใจให้น้องชบาแก้วนะครับได้เป็นลูกทุ่งไอดอลหญิงคนแรกของเมืองไทยนะครับสามารถโหวตได้ผ่าน 2 ช่องทางนะครับโดยการส่ง SMS นะครับพิมพ์ L5 ส่งมาที่เบอร์ 4890011 นะครับครั้งละ 3 บาทนะครับหรือโหวตได้บน JOOX Music Application นะครับซึ่งสามารถสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะครับถามเทรนเนอร์ไฮดีกว่าครับเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ต้องบอกเลยว่าไขมันไม่เป็นอุปสรรคกับเขาเลยนะคะ ไม่เคยผิดหวัง ตัวนี้ออกมาไม่เคย
คนก็ได้ฮะคนฮะ
อ๋อโอเค ลูกสาว คุณแม่เชื่อในตัวของหนูอยู่แล้วเพราะว่าหนูทำอะไรออกมาหนูไม่ได้ห่วงสวย ไม่ใช่ว่าหนูไม่สวยอันนั้นมัน standard อยู่แล้วนะลูกนะลูกสาวก็คุณแม่ก็พอๆกันแหละนะหุ่นนะลูกนะ คือตั้งแต่หนูเดินออกมาคุณแม่ดูว่ามันจะมีอะไรเซอร์ไพรส์คุณแม่มากกว่าที่ผ่านๆมาเพราะว่าหนูสุดทุกครั้งที่คุณแม่เห็นเนี่ยคือตัวตนของหนูแล้วหนูก็ไม่แคร์มันอะไรจะเกิดขึ้นก็จะมันคือการแสดงแล้วเวลาหนูเต้นหนูจะยั่วหนูจะอะไรหนูก็ไม่แคร์ใครเลยอ่ะมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะลูกนะและโดยเฉพาะชุดนอนไม่ได้นอน คุณแม่ว่านอนดีกว่าลูกนอน
ทำไมอะฮะ
เอาทำไมฮะ
ทำไมอะ
ถ้าแดนเซอร์4ตัวใส่มาไม่ได้นอนแน่ แต่ลูกแม่ใส่มาแม่ว่าหลับเถอะลูก
ค่ะ จะบอกว่า พอน้องชบาแก้วออกมานี้แวบแรกความรู้สึกเลยนะคะ คือพี่ฮายนอนตายตาหลับแล้ว
เราไม่อยากจะพูด
อ๋อเหรอ คือ แบบเหมือนมีตัวตายตัวแทนยังไงไม่รู้
ให้คุณพูดอ่ะเพราะว่าเรามีขั้น
ไม่น่าช่วงนี้ตาพร่าๆเหมือนเบาหวานขึ้นตา
อ๋อ
เราพูดอ่ะมันใกล้ไป
ใกล้เกินไปใช่ไหม
ถ้าตัวพูดเรายังกั้นได้
ถึงขาจะสั้นแต่ก็ไปไกลนะ
เพลงนี้เหมาะกับชบาแก้วนะแต่พี่ฝนมองดูชบาแก้วไม่มีความเซ็กซี่เลย มีแต่ความหื่น คือเขาแบบโอ้โหกัดตรงกัดปากกัดแบบว่าหน้าเขาแบบว่าในเนื้อเพลงนี้ก็คือแฟนอยากให้ใส่ชุดอย่างนี้แต่เราหน้าหื่นกว่าแฟนอีกนะ
ฝน
ค่ะพี่ฝนนั่งพี่ฝนยังเข็ดฟันเลยอ่ะ จริงเรารู้สึกเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณดึงความรู้สึกของคนดูไปได้อะประสบความสำเร็จแล้วนะคะแต่พี่ฝนไม่ชอบอยู่อย่างเดียวก็คือ ทำไมไม่ถอดสักที ยื้ออยู่นั่นแหละยื้ออยู่นั่นแหละ
ฝนอย่าให้ถอดเลยฝนขอร้องอย่าให้ถอด
เราลุ้นว่าอาจจะแบบ ชุดข้างนอกมันหล่นแล้วก็อ๊ะอุ๊บอะไรอย่างเงี้ยเราก็หวังเลยอ้าวไม่เห็นซะแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ทำให้เราค้นหน้าค้นหาดี ไม่รู้จะติเขาตรงไหนอ่ะชอบไปหมดเลย ชอบไปทุกสัดส่วนของเขาเลย นะคะสาธุพี่ไฮายนอนตายตาหลับแล้ว ตายตัวแทน
ยังเชิญตามสบาย ไม่กั้นแล้วมันรอบสองแล้วเชิญ
ชอบค่ะทำได้ดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มาที่ commentator ของเรากันบ้างครับ
สำหรับศิลปินคนนี้นะคะของลูกทุ่งไอดอลเราจะคอมเมนต์กันธรรมดาไม่ได้หรอกค่ะเราต้องคอมเมนต์ให้เหมือนศิลปินนิดนึง
ยังไงฮะ
คือแบบ
โอ้โห
คือ
ขอโทษนะคะ
ค่ะ
สันนิบาตลูกนก
ก็เขาออกมาแบบยั่วยั่ว ยั่วยั่วบดบดแล้วออกมานะดิฉันไม่รู้เลยว่านี่ยังอยู่ในกระบวนการของการโหวตอยู่ คิดว่ามาดูคอนเสิร์ตแล้วซะอีกคอนเสิร์ตของเธอเลยค่ะชบาแก้วขอใช้คำบ้านๆนะคะวันนี้ชบาแก้วมาว่ะ มาว่ะ มาเลยว่ะอย่างนี้เลยคือแบบอุ้ยมา เหมือนดูคอนเสิร์ตเลยช่วงที่เธอยืนอยู่ตรงนี้นะคะมันจะมาเวทีไม่ทันซอยเท้า ซอยเท้าที เซ็กซี่ตัวเล็กๆเนี่ยคนเข้าใจทำคือมันเข้าใจไปหมดอะไม่ยากเย็นอะไรเลยในสิ่งที่ทำอยู่เต้นเต้นยั่วๆมันเคี้ยวอยากบี้มากเป็นผู้หญิงเนื้อนมโรตีมัตตบะใส่อีกนิดสิคะจะได้เซ็กซี่ คือ ชุดนอนไม่ได้นอนเนี่ยพี่เป๊กเองก็เคยใส่บอกตรงๆ
เป็นไงฮะ
นั่งปวดหลังทั้งคืนเลยค่ะ
เอาทำไมฮะ
นอนสิเวลาก็นอนเลยไม่ต้องนั่ง
นอนไม่แฟนไม่สนใจเลยไงก็นั่งรอเมื่อไหร่เขาจะมาวะ ปวดหลังไม่ได้นอนเลยชุดนอนไม่ได้นอนชบาแก้วตรงงานในวงการบันเทิงตรงนี้พี่เป๊กพูดได้คำเดียวเลยว่า แย่งงานแน่
ให้โอกาสเขาสิเราต้องให้โอกาสเขา
อวยพรให้น้องโชคดี
ด้านมืดด้านมืดครอบงำ ด้านมืดไงด้านมืดแบบหนึ่ง ยินดีด้วยค่ะยินดีด้วย
นี่ คนที่จะกลัวไม่ใช่เราหรอก
อะไร
นู่นทางนู้นนู่น
โอ้ยสบายมาสายคอมเมนต์แล้ว
โอ๊ย นะชื่นใจชื่นใจจริงๆเพราะฉะนั้น คุณผู้ชมทางบ้านดูแล้วเป๊กมั่นใจเหลือเกินว่าคุณจะไม่โหวตให้เธอคนนี้ไม่ได้เพราะว่าตอนนี้ขึ้นแท่นแล้วค่ะทำให้ดีค่ะก้าวแรกว่ายากแล้วก้าวต่อไปยากกว่านี้ค่ะความสำเร็จมันยากเสมอแต่ว่าเวลามันสำเร็จแล้วมันจะหอมหวานมากจงดื่มด่ำกับมันค่ะยินดีด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอกำลังใจขอเสียงโหวตจากท่านผู้ชมสักนิดหนึ่งครับ
ค่ะก็อยากจะให้หนู ไปได้ถึงฝั่งฝันนะคะแล้วก็ให้หนูประสบความสำเร็จอย่าลืมนะคะ L5 ชบาแก้วโหวตด้วยนะคะรักหนูน้อยๆแต่รักหนูนานๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
เอาละครับขอบคุณชบาแก้ว L5 ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ